แพรวพราว แสงทองยกมือขอโทษ กราบขอโทษสำหรับคนจัดงานแล้วก็ทางจังหวัดที่ไม่พอใจในเรื่องนี้ประเด็นที่เกิดขึ้นค่ะพี่น้อง จะมาอธิบายว่าเป็นประเด็นอิหยัง
เสียใจนู่นนี่นั่นเนาะ เราก็ทางเราก็ต้องขอโทษทางจังหวัดด้วยนะคะ ที่มันเกิดข้อผิดพลาดขึ้นนะคะ
ใช่อันนี้ในเรื่องของทางจังหวัดเราขอโทษในเรื่องของการประสานงานที่อาจจะเอารูปโปสเตอร์ไปขึ้นว่าเต็มวงนะคะ เต็มวง แล้วทำให้ประชาชนในเขตจังหวัดบึงกาฬที่ตั้งใจมาเบิ่งคำว่าเต็มวงของเฮานะคะ แต่เฮาต้องฟังข้อเท็จจริงก่อนบัดนี้ว่ามันเป็นจังไดมาจังได
มันเป็นจั่งใดมาจั่งใด เฮาสิมาสรุปให้ฟัง
ค่ะ
แต่ก่อนอื่นนะคะสำหรับประเด็นนี้ก็คือเห็นคุณแม่แพรวพราวมีการไปแคปโพสต์ของทางผู้จัดน่าจะเป็นแถลงการณ์ของทางบริษัทจัดงาน โพสต์ยาวมากๆค่ะพี่น้องแล้วก็แปะด้วยรูปโปสเตอร์ที่มีปัญหาอยู่ตอนนี้แหละ
ค่ะ
แล้วคุณแม่ว่าสิออกมาชี้แจงสำหรับทางน่าจะเป็นชี้แจงจากบริษัทนะคะ ผู้จัดงาน
อืม
บริษัท ออกมาโพสต์ชี้แจงประโยคนี้เพื่อที่ให้ทุกคนเข้าใจในมุมมองของทางผู้จัดด้วยว่าทำไมถึงออกมาฟ้อง
ค่ะ อืม
คุณแม่แพรวพราวค่ะ
เพราะว่ามีคนไปโจมตีทางบริษัทค่ะว่า
ทางจังหวัดนำ
แมนแมนแมนเออว่าเกิดเรื่องราวนี่แหละทำไม
งานที่จังหวัดบึงกาฬที่ผ่านมาที่มีปัญหานี่แหละค่ะพี่น้อง
เออ ค่ะ
เออก็คือเพิ่นโพสต์ข้อความนะคะ
นี่ ก็คือเป็นข้อความที่ยาวมากๆเลยค่ะเพื่อนบอกว่าสรุปความก่อนหน้าเมื่อคืนคือเดือนธันวาจ้างศิลปินไปเล่นงานวินเทอร์ยโสธรในจำนวน120,000ได้ตามภาพก็คือนี่ค่ะพี่น้องคะเป็นภาพนี้อืม
โปสเตอร์เนี่ยคือทีมงานแพรวพราวนะคะเนี่ยเทิงแดนเซอร์เทิงพี่นิลุยเทิงอันแพรวพราวเทิงน้องเพลงพิมรดา
ค่ะ ตามภาพนี้นะคะใช่ละ
ค่ะ ก็คือตามภาพที่ออกมาโพสต์
ค่ะเว้นเครื่องเสียงหน้าเวทีมางานนี้อยากจ้างอีกแบบเดิมในราคา120,000ผู้จัดการได้แจ้งว่าราคานี้ได้นะได้บางคนนะถอนตัวไปหลักๆก็คือน้องเพลงและน้องแพรวนะถอนตัวออกไปถอนตัวออกไปบริษัทรับเงื่อนไขขอให้มีนักร้องก็คือวงเล็บคือไม่ครบทุกคน backup แดนเซอร์3อย่างนี้จึงยืนยันตามงบ120,000 บาทเข้าใจว่าศิลปิน backup แดนเซอร์ถึงวันงานเวลา3 ทุ่มน้องแจ้งว่าประสานงานผิดพลาดไม่มีแดนเซอร์มามีนักร้องแค่3คนชาย1หญิง2ตามที่ปรากฏในสื่อและหลังงานน้องได้มีการลดค่าจ้างในจำนวน 5,000 บาทเป็นค่าไม่นำแดนเซอร์มาทางผู้จัดเลยได้จ่ายเงินทั้งหมดในจำนวน 115,000 บาทในงานครั้งนี้ในเรื่องดังกล่าวนี้อาจจะทำให้ผู้จัดงานเองนะคะประสานงานผิดพลาดเข้าใจไปเองว่าราคานี้ได้เหมือนเดิมก็คือเหมือนกับที่นำภาพโปรเจคเตอร์ไปโปรโมทในงานอ่ะดังนั้นนะคะเพื่อเจตนาอันบริสุทธิ์นะคะต่อผู้จ้างงานและคือวงเล็บคือจังหวัดนั่นเอง
ได้แดนเซอร์นำ
กรรมการบริษัทลงความคิดเห็นให้ฟ้องดำเนินคดีกับศิลปินในงานวันที่ 26 มีนาคม เพื่อให้ศาลได้ตัดสินตามกระบวนการยุติธรรม หากทางบริษัทมีความรับผิดชอบ มีความผิด จะยินดีน้อมรับและรับผิดชอบต่อความกระทำผิดที่ทำให้ผู้อื่นได้รับความเสียหายเสียชื่อเสียงในวงการค่ะ
ค่ะ
ตามที่ศาลตกลงความคิดเห็นกัน
ก็คือต้องเข้าใจแยกแยะนะคะว่าทางจังหวัด
ค่ะ
จ้างให้ผู้จัดงาน ไปจ้างแพรวพราวมาอีกครั้งหนึ่ง
แม่น
แล้วมีการประสานงานกันผิดพลาดค่ะพี่น้อง ก็คือจะพูดในมุมมองของไลฟ์สดคุณแม่แพรวพราววันนี้นะคะ จากการที่ไปนั่งฟังแล้วก็สรุปมาสั้นๆ ก็คือ วันนั้นผู้จัดงานได้ทักมาจ้างงานกับทางพี่นิลุย ก็คือผู้จัดการของพี่แพรวพราว แสงทอง ได้มีการมาบอกว่า เอ้ย ได้งานเหมือนที่ยโสไหม ยโสคือ 120,000 บาท ได้ครบ แดนเซอร์หยังซุแนว ได้นักร้องหลายคน เพิ่นว่าจั่งซี้ แต่ไปงานที่บึงกาฬ สาเหตุที่ได้ไม่ครบ แล้วก็ได้แค่นักร้องหลักๆ แค่แม่แพรวพราวกับ
น้องเพลง
น้องเพลง ก็คือมันไกล ยโสมันไกลบ้าน สามารถไปได้ ค่าใช้จ่ายต่างๆ นานามันก็บ่หลาย เพิ่นว่าจั่งซี้
ค่ะ
แล้วเรื่องแดนเซอร์เป็นหยังคือบ่ได้ไป สำหรับราคานี้บ่ได้แดนเซอร์ค่ะพี่น้อง แต่เพิ่นประสานงานผิด เพราะว่าการประสานงานต่างๆ นานามันผิดว่าได้แดนเซอร์ได้ครบวงมินิจั่งซั้นจั่งซี้ นั่นแหละ ผู้จัดงานเลยเข้าใจผิด ก็เลยไปเฮ็ดโปสเตอร์นี่แหละพี่น้อง ที่ว่ามีแพรวพราว แสงทอง แล้วก็พี่เพลง น้องเพลง แล้วก็เนี่ย ส้มๆ นี่ก็คือแดนเซอร์วงแพรวพราว เห็นบ่นี่ มีฮอดอัน นี่ลงนี่ลุยนักร้องอิหยังจั่งซี้ หมดซุคน แล้วพอคนไปเห็น ประชาชนแบบเราๆ ไปเห็น หรือว่าจังหวัดไปเห็น เออ มาครบนี่ จั่งซั้นจั่งซี้
น่าไปเบิ่ง จั่งใดก็ต้องไปเบิ่งประมาณนี้
ใช่ แล้วถึงวันงานเนาะ วันที่ 26 ธันวา คนก็ไปรอนะคะ ว่าแบบเมื่อไหร่วงแพรวพราวจะขึ้นมาครบ หมายถึงคนที่เพิ่นบ่ฮู้เบื้องหลังเบื้องลึกว่า
ค่ะ
ประสานงานกันผิด ค่ะพี่น้อง ก็มีคอมเมนต์มากมายนะคะ ที่วิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องนี้ ก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตอ่านคอมเมนต์นะคะ เพิ่นก็บอกว่าแบบ จะต้องตอบคำถามนี้อีกจริงๆ เหรอครับ ก็คือเป็นคำถามที่ไม่น่าถาม ไม่คิดหรือว่าพวกเราอะเสียหาย เพิ่นว่าจั่งซี้ ก็คือมันมีคนแบบ คนที่เห็นว่ามีคนมาดูเยอะ ทำไมต้องโวย แบบว่ามีคนมาดูเยอะอยู่ ทำไมต้องโวยวายว่าขึ้นไม่ครบ ทำไมต้องโวยวายไม่มีแดนเซอร์อะไรต่างๆ นานา
ค่ะ
เพราะว่ามันมีคนมาแบบมาเบิ่งอะพี่น้อง ว่าแบบ ทำไมวงแพรวพราวขึ้นไม่ครบสักที มีส่ำนี้บ่ วงแพรวพราว ตั้งใจมาเบิ่ง มาตั้งไกลเด้ ไสว่าเต็มวง เข้าใจความรู้สึกไหม ประมาณเนี้ย เข้าใจความรู้สึกคนที่มารอดูไหม แล้วก็มีคนไปร้องเรียนทางจังหวัด และที่สำคัญในฐานะผู้จัดงานศิลปินทั้ง 4 วัน งาน 4 มื้อค่ะพี่น้อง ต่อกัน สร้างงานออกมาได้ดีมากๆ เสียแต่วันสุดท้ายก็คือแบบยังไม่สมบูรณ์แบบ ต้องโดนแบบสอบสวนค่าปรับต่างๆ นานา นี่แหละค่ะพี่น้องก็คือเพิ่นแบบมีคนไปร้องเรียนจังหวัดว่านี่บ่ วงคือประสานงานกันบ่รู้เรื่องแท้จั่งซั้นจั่งซี้
อืม ค่ะ
คนก็เลยแบบเกิดประเด็นวิพากษ์วิจารณ์แล้วทางผู้จัดก็จำเป็นที่ต้องฟ้องคุณแม่แพรวพราวเพราะว่า แสดงความบริสุทธิ์ใจ
อืม
ว่าเพิ่นประสานงานผิดจริงแล้วก็ให้ศาลตัดสินว่าวงถูกหรือวงผิดผู้จัดงานถูกผู้จัดงานผิดจั่งซี้
ค่ะ
คุณแม่ก็ได้ออกมาอธิบายอย่างที่เราบอกไปข้างต้นว่า งาน 120,000 บาท ถ้าไปไกลๆแบบบึงกาฬแบบนี้ได้แค่นักร้องแล้วก็แบบแดนเซอร์ไม่ได้แล้ว
อืม
5,000 บาทที่หักไปก็คือแดนเซอร์เพิ่นจ้างคนละ700บาท700บาทแดนเซอร์เพิ่นคูณจักคนนี่ล่ะค่ะพี่น้องมันประมาณ 4,700 แต่เพิ่นหักให้ 5,000 เพิ่นว่าจั่งซี้เพิ่นลดให้
ค่ะ
5,000 ก็จึงได้จ่ายแค่ 115,000 บาทที่เราพูดไปข้างต้น
อืม
นั่นแหละค่ะพี่น้อง อยากให้เข้าใจในหม่องนี้ว่าที่จริง 120,000 บาทได้แค่นักร้องนั่นแหละถ้าแบบไกลๆแต่งานที่ยโส
อืม แต่ถ้าใกล้เนาะมันอยู่จังหวัดเพิ่นมันก็อาจจะไป่ครบเพราะว่าค่าน้ำมันค่ากินค่าหยังก็
ใช แต่ประเด็นมันมีประเด็นที่โปสเตอร์นี่แหละ
อาจจะถูก ค่ะ
แม่แพรวพราวก็ชี้แจงว่าเพิ่นบ่ได้เป็นคนเฮ็ด
อืม
โปสเตอร์น่ะเพิ่นบ่ได้เฮ็ดคนเฮ็ดน่าจะเป็นแบบบริษัทจัดงานเฮ็ดบ่
อืม
บริษัทก็ออกมาชี้แจงว่าที่เฮ็ดโปสเตอร์ให้มันเต็มวงจั่งซี้เพราะว่าเพิ่นเข้าใจว่าสิมาหมดซุคน
แม่นเพราะว่าเคลียร์กันคุยกันเออ
เหมือนที่งานอยู่ยโส แต่ทางพี่นิลุยทางคุณแม่แพรวพราวก็มีการโชว์แชท
อืม
พูดย้ำหลายครั้งว่า อาจจะไม่ได้นักร้องหรือว่าวงครบทุกคนนะเพราะว่ามันไปไกล
ค่ะ
นี่แหละค่ะพี่น้อง
อืม
อยากให้เข้าใจถึงประเด็นนี้
อืม ค่ะ ใช่เพราะว่าลางคนก็บ่ทันได้เข้าใจในประเด็นนี้
มันยาวไงแล้วไลฟ์สดวันนี้ของคุณแม่แพรวพราวพูดถึงเรื่องมือมิกด้วย
ค่ะ อืม อืม
พูดถึงเรื่องหลายๆอย่างด้วยมันก็มีหลายประเด็นเขาก็เลยมาแยกประเด็นให้พี่น้องได้ฟังในมื้อนี้
ค่ะนี่แหละพี่น้องก็คือจบเนาะ
จบ
จบสำหรับเรื่องของ
ผู้จัด
ผู้จัดทางผู้จัดงานสิฟ้องแพรวพราวนั่นเองค่ะ
จะฟ้อง ก็คือเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นปิดท้ายว่าถ้าจะฟ้องก็น้อมรับนะคะถ้าแพรวพราวผิดจริง
อืม ค่ะ อืม
แพรวพราวก็พร้อมที่จะแบบดำเนินการตามกฎหมายแต่ก็ คันถือว่าการฟ้องก็ให้ศาลตัดสินต่างๆนานาเนาะ
อืม ค่ะอันนี้ก็ต้องรอดูต่อไปเนาะว่าจะเป็นยังไงในเรื่องราวต่อไปค่ะพี่น้องนี่แหละมื้อนี้ก็มาเว้าข่าวที่ลางคนอาจสิบ่เข้าใจลางคนก็สิเข้าใจ
ค่ะ แม่น มันยาวพร้อมแหละเพิ่นเอาบางคนอ่านบ่เข้าใจว่า
ค่ะ อืม
มันเกิดอิหยังขึ้นกันแน่ในมื้อนั้นค่ะ
ค่ะ อืมค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ขอลาเนาะ
ค่ะ
ลาพี่น้องที่ส่ำนี้ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะสำหรับมื้อนี้ไปก่อนค่ะ